สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับ ระบบ Axis Lock นะครับผมแบรนด์เบนเชดนะครับผีเสื้องานสำเนานะครับมีสองสีให้เลือกนะครับผม สีส้มกับสีดำนะครับสวยแน่นอนนะครับผม เป็นระบบล็อกแบบ Axis Lock นะครับผม ปลอดภัยแน่นอนนะครับต้องกดปุ่มก่อนถึงจะพับกลับได้นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผม เล่มนี้ความยาวรวม แปดจุดสอง นิ้วนะครับผม มีสองสีให้เลือกนะครับสีส้มกับสีดำครับ เล่มนี้ใบมีดเหล็ก ดี ทู นะครับยาว สามจุดห้า นิ้วนะครับ ใบมีดทำผิวสตอนโวนะครับผม กันสนิมนะครับสวยงามแข็งแรงแน่นอนนะครับ เจาะรูนะครับผม ปลายแหลมนะครับ ความยาวใบมีด สามจุดห้า นิ้วนะครับกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับผมสันหนา สาม มิลนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับผม เจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นนะครับไม่ถึงขีดนะครับผม ถ้าหนึ่งขีดต้องหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ตรงนี้เป็นหยักกันลื่นนะครับผมด้ามจับเป็น เอ บี เอส นะครับสีดำกับสีส้มนะครับ น็อต fitting ทุกจุดเป็นสีดำนะครับผม ระบบ Axis Lock นะครับ ต้องกดปุ่มสไลด์ลงมานะครับถึงจะพับกลับได้นะครับผม ล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะครับใบมีดไม่มีขยับแน่นอน ด้านหลังมีกิฟต์เหน็บกางเกงนะครับสีดำให้ด้วยนะครับผม สวยคมกริบแน่นอนนะครับเล่มนี้เกรดพรีเมียมนะครับ คมหวานเจี๊ยบนะครับผม มีสองสีให้เลือกนะครับส้มกับดำนะครับมีมาอย่างละห้าเล่มนะครับผมราคาเบาๆนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มใหญ่อยู่นะครับยาว แปดจุดสอง นิ้วนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สั่งซื้อนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ แอดแมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ กิฟต์เนบสามารถย้ายไว้ด้านหน้าได้นะครับผมย้ายมาฝั่งหน้าได้นะครับสำหรับคนถนัดมือซ้ายและมือขวาตามที่ชอบเลยครับถ้าไม่ชอบถอดทิ้งได้เลยนะครับผม สวยแน่นอนนะครับราคาเบาๆนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับสินค้าพร้อมกล่องแบบนี้ให้เลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับมีมา อีกเยอะนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับงานดีเนียนกริบแน่นอนนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ